หาดูเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศในประเทศ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเพ็ญเหมือนเดิมนะคะ มาเก็บเห็ดค่ะ คนอื่นเก็บเนี่ยเขาโอ้โหถล่มทลาย พอยายเพ็ญมาทีก็เดินอย่างนี้แหละค่ะ เห็นไหม
นี่เลยเห็นนี่เลยตาโลแก
ไม่ใช่ เป็นเหมือนตา โอ้โหเบลอเลย โอ้ทำไมแล้วใหญ่จังอ่ะ
ไอ้นี่มันดอกอะไร
โอ้ใหญ่แค่วะ มีไหมอีกปะ เดินไปเดินไป
โอ้ย พี่ พี่เดินไปรถไปเอากุญแจรถมาด้วยไปไปเอากุญแจรถมา
อะไรอีกล่ะ
หนูลืม
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในรถแหละดึงกุญแจรถออกมา เดี๋ยวคนขี่ไปก็รู้ แล้วก็เดินตามทางมา ดอกมันใหญ่ดีนะ
อืมดอกใหญ่มากเลย
วันนั้นที่เวลาตีพ่อย
ไหนได้เรื่อยๆเหรอ
ได้กระดอกใหญ่นี่
วันนั้นเก็บกี่คน
เป็นมึงจะเหมา
ยังเมาก็ได้เหรอ
ได้ ตีก็ได้ คนละตะกร้าตะกร้าเลย
แล้วทำไมแกได้น้อยจัง
โอ้ หาไม่เห็นแล้ว
เขาได้ตะกร้าหนึ่งแต่ตัวเองทำไมได้น้อยแท้
หมาไม่เห็นเลย มาเอากุญแจมาใส่นี่ก็ได้ใส่กระเป๋าไว้แล้วเลย
อยู่ในกระเป๋าแล้ว
เออ
ดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ ตอนตุ่มๆน่ารักเลย
นี่ทางนี้มีกระดกใหญ่ๆเชิญเก็บตรงโน้นแล้วฉันเดินไปตรงนี้เพิ่มมีดอกตูม
โอ้ยยังตะปัสเลยอยู่หมดเลย ไปโดนอะไรอ่ะ
ต้องเดินช้าๆนะ
เหมือนช้าๆเกิดดอยไทยในยังดอยแตร
เดินมาทางนี้ก็สวย
แล้วก็เวลานั้นก็หันมาด้วยกัน
มีรถ
เนี่ย นี่
โอ้มือฟังได้บ้าง ฟังได้มือฟัง
แต่ยายเมาอ่ะ ปีที่แล้วเขาต้มแบบไหนให้เสียได้วะ
อืม
ไม่รู้
ไม่รู้
เนี่ยของ ของฉันยังอยู่ถุงหนึ่งยังเหมือนเดิมอยู่ยังของใหม่อยู่เลยนะ
ค่ะ
เออ ใส่ช่องฟิตแล้วแต่มึงจะฟิตนานแค่ไหนก็เรื่องของมึง วันนั้นเอามาแกงให้แกกินเห็นปะเป็นไรปะ ไม่มีเหม็นเขียว ก็เหมือนเดิม ของยายเมาเอามาต้มเสียหมดเลยเหม็นหืน งงเหมือนกัน ขวบปีแล้วไม่เห็นเสียเลยของเราอ่ะ ทำไมไม่มีเลย มันจะขึ้นแค่ข้างทางเหรอ
ไม่ข้างในนั่นก็ขึ้น
ใช่เหรอ
เออ เนี่ยข้างในมันยิ่งขึ้น
ป่า
ดูข้างๆไปก่อนนะ
ป่าหาเห็ดทุกคน คนอื่นเขาเก็บได้ ยายเพ็ญมาทีไรไม่เคยได้กับเขาเลย
เป็นอะไรดีๆก็เหมือนกัน
เออ ยายเพ็ญได้กินก็เพราะซื้อเขานี่แหละ มา ถึงพอจะกลับก็ซื้อเขาค่ะ ไหนอะ
เห็นไหม
ไม่มีเลยทางนี้ไม่มีสักกระดอกเลยอะ ให้เห็นบ้างสิชื่นใจหน่อยโอ้ยยุง กัดแขนกัดขา
ลืมเอาหมวกมา
ไหนวะ ยุงกัด กัดอยู่แต่ นิ้วมือนี่แหละ ป่าก็รกรก ป่ารกมากเลย มีป่ะ ป่ารกสุดๆ
อืมร่องละยี่สิบสามสิบดอกก็ยังดีนะเนาะ
โอ้ ไม่ต้องล่องละสี่สิบหรอก ไปทีละอัน โอ้ มีเลยยายลือ โอ้ มีไหม โอ้
แต่ทำเนี่ยอะไรเยอะที่เที่ยวที่เก็บไว้
แน่ โอ้ จะดอกแล้วใครได้ดอกเติมบาน โอ้ จะดอกเดิมกูดูไกลแล้ว เดินไม่ได้เลย เข้าป่า หาเห็ด ไม่มีอ่ะ โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ย อืม บ้านมาสันลาวใหญ่พอ รับเกิดเฮยทำโรย บอกแล้ว คนอื่นมานี่ระบายระบือ
ทำให้ยิ่งสลอกมันตายเอ๊ะ
ฮะ
ทำให้ยิ่งรก
ก็ได้ยิ่งสะดวกเหรอ โอ้ เพลงคลังโมคเนตอนี่
จะสลอกอีกจ้า กันไม่ได้
นี่เราไปตราเต้
อืม
คำ อุ้ยมันคำคำจิรโม
ฉันพาบ้องเดินตะมุนตรูบันสลักสลักเป็นยังไงเองมันสลัก
เนาะเดอเธอ
ธรรมดาไม่เคยเห็นอะไรนะไม่เคย
เดอเธอคอนเทนต์เนาะ
เห็นมักบ่
อยู่เต้นดอ
ที่ต้องนักก็ไม่ตบมันหลังเลย
เออเวียมเต้นเวียเอาหอยชุดเวีย
อืม
เวียโนมันเต้นกระเดาตีนเนาะ มันปุ่งกระเดาก็ปะเพลง
อืม
ปุ่งกระเดาก็ปะเพลงទៅក៏เลยมันดอ អានៅនេះក៏នៅអាដែលគិតបេះថ្ងៃនោះហ៎
เนาะ อืม
នៅអាដែលគិត បេះថ្ងៃនោះហើយ แบบแบบเอาไปหนูกับปุ่มตุ้ย
อืมเนาะ
ใช่ นี่กระเดาพอง โอ้เวียมันกระเดาพอง
โอ้ต้นแขน
มันยังไม่ ร้อน มันยังไม่อบอ้าวเอาเชื้อมันออกไง อันนี้ดอกเดล
พี่ไปข้ามไปฝั่งนู้นที่เกียนแล้วน่ะ ดูไปที่ดูยาวไป
เปลี่ยนยัง โอ้ โอ้ขันเจิม
ที่เกรน
นั่นแหละ
ยืนขึ้นรอบตูดเนาะ
เอ๊ะ จู้ยึงเจ มัน เวียดอะไรเกิดแบบนี้มันก็ได้ไปจ่ายตัวตะปิง มันยังไม่มีตัว ตัวใหม่เริ่มให้เห็นเลย เป็นยังไง อย่าเวียนหัวเด้อ เข้าป่าป่าจริงๆเลยทุกคน
โอ้ปวดขา
โอ้ เดินไปเดินมาหอบแล้วอะ ไม่มีทักดอกเลยอะ
ปวดขา
เห็ดจมูกหมูก็เห็นมั้งเถอะ เนาะ ตอนนั้นอะไปเก็บหลังบ้านยายปิดอะ มันไม่ขึ้นทางโน้นนะยายลี มันมาขึ้นตรงแถวแถวอย่างเงี้ย ตะรวง ตะรวงกับเมียเขา มาเดินตามข้างหลัง มาจะโอ้ยเกือบเยี่ยวแตก เก็บคนเดียวเนาะ ยายเขากลับบ้านก่อนไง มันยังไม่ขึ้นยาย มันยังไม่แดดแดดแบบอ้าวๆเหมือนตอนที่เราเคยเก็บกันอะ ไม่มี เขี่ยดูแล้วไม่เห็นยังไม่เห็นนั่นเลย แบบฝนมันบ่อยไงยาย ฝนมันตกชุกมันยังไม่ขึ้น โอ้ป่าจริงๆเลยนะคะ จริงๆจังๆเลยนะคะ ยุงก็เยอะ เยอะมากเลย ไม่มีเลย ได้ปะ นะ เก่าแหละ ได้มั่งก็ดีเป็นไร หืม อยู่เอ้ย ไม่มี เขี่ยดูเฉยๆ ถ้าเห็นก็ดีสิ มันมีแต่ประสาทอะไรก็ไม่รู้ เดินจนถึงไหนแล้วยังไม่ได้สักกระดอกเลยอ่ะ